วิทยาศาสตร์ความสำเร็จของชีวิตเป็นวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เราคนพบเหตุผลและคำตอบที่เราตั้งโจทย์หรือตั้งคำถามไว้กับชีวิตของเราคำถามที่ว่าเราเป็นใครหรือเราคืออะไรและเราเกิดมาทำไมหรือมีชีวิตยอยู่เพื่ออะไรเป็นคำถามที่มีคำตอบเป็นโจทย์ที่สามารถที่จะถอดสมการถอดลูทและค้นหา ความจริงที่เราปรารถนาหรือเราโหยหาตลอดมาช่วชีวิตกระบวนการของการโคสหรือการว์ปที่เรียกว่าการจุนจิตเป็นวิทยาศาสตร์วิสิตคว์ันตั้มที่อธิบายถึงความจริงของของแหของความปรารถนาอันแรงกล้าที่จิตวิญ,ญญาณหรือซับ c o n คอนช u s สเน s หรือจิตได้สำเร็กมันปรารถนามันโหยหาในความจริงนี้ถูก ูกค้นพบจากจิตวิญญาณของผู้รู้หรือผู้ตื่นที่เราเรียกว่าซูเปอร์เนเจอรัลหรือมนุษย์ผันใหม่มนุษย์ที่มีจิตสำนึกรู้ในระดับของของผู้รู้ผู้ตื่นและแน่นอนกระบวนการที่เรากำลังโค้ชหรือการวาดตัวเองสู่ชีวิตที่อยู่เหนือกว่าชีวิตที่ยอดเยี่ยมชีวิตที่เราดีไซน์และออกแบบตัวเองชีวิตที่เรากำลังเข้าสู่ยุคดิจิทัลว,วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่เรากําลังใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือสื่อสารผ่านดาวเทียมสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตแรงสูงและการใช้พลังงานของชีวิตที่เรากําลังจะรีพูตตัวเองกําลังจะอัปเกรดหรืออัปเลเวลลังจะสื่อสารกับตัวเองผ่านการอัปโหลดระบบไปสู่ความสําเร็จไปสู่ชีวิตที่เราปรารถนา ไปสู่โลกใหม่ New World ที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างล้าลึกและยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ไม่ใช่ความไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปมันจะกลายเป็นความจริงมันจะกลายเป็นสุดยอดของของชีวิตที่เราเป็นผู้เลือกที่เราเป็นผู้ถอดรหัสที่เราเป็นผู้สร้างกระบวนการของชีวิตหรืออัลกอริทึมไปสู่ความสำเร็จที่มันทำให้เราตื่นตะลึง ทำให้เซลล์ในร่างกายของเรามันพลุกพล่านทําให้ดวงวิญญาณของเรามันซาบซ่าทําให้จิตสํานึกใหม่ของเรามันเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวากติลวัฏทะยอทยานกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและค้นพบความหวังและสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่เพื่อก้าวข้ามไปสู่โลกใหม่ที่เหนือกว่ามันคือโลกขวัญตั้มโลกของมิติที่ห้าที่เราจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทําให้เราค้นพบ ความสุดยอดในตัวเองค้นพบความสําเร็จที่เราเป็นผู้ลิขิตหรือเลือกได้ด้วยตัวเองการโคร้ดหรือการวาร์ปโค้ดเรียกเรียกว่าเป็นการจูนจิตไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดชีวิตที่เรากําลังถอดรูทถอดสมการของ d n a ไปสู่วิธีการฝังความจําใหม่ถ่ายทอดระบบของจิตวิญญาณเพื่อที่จะ ascension หรือ up level หรือ reboot ตัวเอง ไปสู่ความเป็นสุดยอดมนุษย์ไปสู่ศักยภาพเล่นลับที่เราไม่เคยรู้ตัวเองว่าเราคือเราคือสุดยอดมนุษย์พันใหม่ที่มีปัญญาญาณที่มีสติสัมปชัญญะที่มีความสามารถอันล้ำลึกในระดับของอัจฉริยะและนี่คือกระบวนการของการเปิดสวิตจิตสำนึกใหม่เปิดสวิตซูปเปอร์มนุษย์หรือซูปเปอร์เนเจอรัลมนุษย์พันใหม่มันคือการโค้ดตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่เราเป็นผู้ลิขิตชีวิต ด้วยตัวเองคุณสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตเลือกที่จะค้นพบวิธีการวาร์ปโค้ดที่ได้ด้วยตัวคุณเองวิธีการนี้จะทําให้คุณและพวกเราทุกคนสามารถที่จะเลือกกําหนดชะตาชีวิตของเราและใช้ชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง